ในหัวข้อ สามจุดสอง นะคะ เป็นเรื่องของระบบจำนวนจริง หลังจากที่เราได้ทราบแล้วนะคะว่าจำนวนจริงนั้นก็สามารถแบ่งออกได้เป็นจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะนะคะ เมื่อทราบแล้วเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของสมบัติการเท่ากันของจำนวนจริงนะคะ ซึ่งสมบัติการเท่ากันนั้นมีอยู่ สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง กฎการสะท้อน reflection law กฎการสะท้อนนะคะก็คือ A เท่ากับ A ถ้า A เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ ตัวมันเองก็ต้องเท่ากับตัวมันเองนะคะ เป็นลักษณะการสะท้อน เช่น สาม เท่ากับ สาม สอง ก็เท่ากับ สอง เป็นต้นนะคะ ข้อที่สอง กฎการสมมาตร symmetric law อ่า ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้า A เท่ากับ B แล้ว B ก็ต้องเท่ากับ A นะคะ นี่เรียกว่าการสมมาตร อย่างเช่น A อยู่ทางซ้ายนะคะ ซ้ายเท่ากับขวา และขวาก็ต้องเท่ากับซ้าย อ่า ยกตัวอย่างเช่น สาม เท่ากับ x นะคะ เวลาเราแก้สมการอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มักที่จะเขียนเป็น x เท่ากับ สาม ก็เรียกว่าเราใช้กฎการสมมาตรนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สาม กฎการสะท้อน กฎการสะท้อนนะคะ ถ้า A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C นะคะ แล้ว A จะเท่ากับ C นะคะ อันนี้เป็นลักษณะการถ่ายทอด นักเรียนก็สังเกตว่าจะมีอยู่ สาม จำนวนนะคะ มี A มี B แล้วก็ C แล้วก็ลักษณะก็คือมันจะมีตัวเชื่อมนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น สองเนี่ย สองยกกำลังสองนะคะ มันเท่ากับ สี่ และ สี่ นะคะ ก็เท่ากับ รูทสิบหก ใช่ไหมคะ แล้วอะไรจะเท่ากันล่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ สองกำลังสอง ก็จะเท่ากับตัว รูทสิบหก นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ และถามว่าตัวเชื่อมเนี่ยคืออะไรนะคะ ตัวเชื่อมระหว่าง A กับ C นั้นก็คือตัว B ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเชื่อมลักษณะของการถ่ายทอดนะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เอาล่ะยังมีสมบัติอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไป สมบัติของการบวกและการคูณ ถ้าเรามี A B และ C เป็นจำนวนจริงนะคะ จะได้สมบัติต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง สมบัติปิด สมบัติปิดก็แยกออกเป็นสมบัติปิดของการบวกและสมบัติปิดของการคูณนะคะ สมบัติปิดการบวกนักเรียนจะเห็นว่า A บวก B เป็นสมาชิกของจำนวนจริง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สองเป็นจำนวนจริง เอามาบวกกับพาย พายก็เป็นจำนวนจริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาก็จะต้องเป็นจำนวนจริงนะคะ เรียกว่าสมบัติปิดนะ จำนวนจริงบวกกันก็ต้องเป็นจำนวนจริงนะคะ และสมบัติปิดการคูณ ก็เช่น สองเป็นจำนวนจริง เอามาคูณพาย ก็ยังเป็นจำนวนจริงอยู่เหมือนเดิมนะคะ สอง สมบัติการสลับที่ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ สลับที่การบวก a บวก b ก็เท่ากับ b บวก a ถ้าสลับที่การคูณ a คูณ b ก็เท่ากับ b คูณ a อันนี้คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ข้อที่สาม สมบัติการเปลี่ยนหมู่ นักเรียนก็สังเกตนะคะ ถ้าเปลี่ยนหมู่ของการบวกก็คือจะมีสามจำนวนนะคะ ซึ่งบวกกันอยู่ เสร็จแล้วตรงที่เปลี่ยนไประหว่างซ้ายกับขวาเนี่ย ก็คือในการจัดหมู่นะคะ เราจะเอา a บวก b ก่อนแล้วค่อยมาบวก c ก็ได้ หรือจะเอา b บวก c ก่อน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ค่อยมาบวกกับ a ก็ได้นะคะ และเช่นเดียวกันกับการคูณนะคะ ก็จัดหมู่กันไป ก็อาจจะเอา a คูณ b ก่อนแล้วค่อยคูณ c หรือจะเอา b คูณ c ก่อนแล้วค่อยมาคูณ a ก็ได้นะคะ ก็จะได้ค่าเหมือนกัน ต่อไปข้อที่สี่ สมบัติการมีเอกลักษณ์ ตัวอย่างนะคะ a บวกศูนย์เท่ากับ a เท่ากับศูนย์บวก a เรียกศูนย์ว่าเอกลักษณ์การบวก ตัวนี้ก็สำคัญเลยนะคะ ศูนย์เป็นเอกลักษณ์การบวกเพราะว่าศูนย์เอาไปบวกใครนะคะ ก็จะได้ จำนวนจริงตัวนั้นนะคะ ถ้าเกิดเรามีห้าบวกอะไรจึงจะได้ห้ามันก็ต้องบวกศูนย์นะคะ ก็เท่ากับห้าเรียกศูนย์ว่าเป็นเอกลักษณ์ของการบวก ต่อไปแล้วเอกลักษณ์ของการคูณล่ะคืออะไรหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการคูณนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเอาห้าคูณหนึ่งก็ได้ห้าซึ่งก็คือตัวของมันเองนะคะ เรียกว่าหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการคูณ ต่อไป สมบัติที่ห้านะคะ สมบัติการมีตัวผกผันนะคะ อ่าหรือบางทีเราอาจจะเรียกว่า อินเวอร์ส ก็ได้นะคะ อ่าตัวอย่างตัวผกผันของการบวกนะคะ a บวกด้วยลบ a เนี่ยมันจะเท่ากับศูนย์ก็คือ a กับลบ a เนี่ยเรียกว่าจำนวนตรงข้ามกัน เมื่อมาบวกกันก็เป็นศูนย์นะคะงั้นเราจะเรียกว่า ลบ a เนี่ยเป็นตัวผกผันของการบวกนะหรือ อินเวอร์ส การบวกของ a ก็คือลบ a คือจำนวนตรงกันข้ามของมัน ยกตัวอย่างเช่น ห้านะคะบวกอะไรแล้วได้ศูนย์ซึ่งศูนย์เนี่ยคือเอกลักษณ์การบวกใช่ไหมอ่าเราก็รู้ว่าห้าต้องบวกกับจำนวนตรงข้ามของมันก็คือลบห้าก็เรียกลบห้าว่าเป็นอะไรคะตัวผกผันของการบวกของห้านั่นเองอ่าต่อไปสมบัติการมีตัวผกผันของการคูณนะคะอ่าเรียนก็เจนสัญลักษณ์ที่เขาบอกว่า a คูณกับ a กำลังลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งแล้วก็เท่ากับ a กำลังลบหนึ่งคูณ a ด้วยนะคะก็คือถ้ามี a อยู่เนี่ย a คูณกับอะไรจึงจะได้เอกลักษณ์ของการคูณนะคะ a คูณกับอะไรจึงได้หนึ่งเนาะก็ต้องคูณกับ a กำลังลบหนึ่งอ่าซึ่งแถมไว้แบบนี้ว่า a กำลังลบหนึ่งนะคะก็คือหนึ่งส่วน a นั่นเองก็คือเราเขียนเป็นเศษส่วนเนี่ยเราก็จะคำนวณได้ง่ายขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเอาสามบ้างนะคะสามคูณกับอะไรจึงจะได้หนึ่งนะคะสามคูณกับอะไรจึงจะได้หนึ่งคำตอบก็คือต้องคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสามนะคะเพราะอะไรเพราะสามบนตัดสามล่างใช่ไหมคะก็ได้เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวผกผันของการคูณเนี่ยจะอยู่ในรูปของเศษส่วนกลับนะคะเศษส่วนกลับอ่าแล้วถ้าขอเสริมอีกนิดนึงถ้าเขาให้หนึ่งส่วนสองมานะคะมันจะคูณกับอะไรจึงจะออกมาเป็นหนึ่งล่ะคำตอบก็คือสองนั่นเองก็คือเศษส่วนกลับของกันนั่นแหละนะคะเรียกว่า อินเวอร์สการคูณโอเคนะคะต่อไปสมบัติการแจกแจงสมบัตินี้ก็จะรวมทั้งการบวกและการคูณไว้ด้วยกันนะคะะข้อสังเกตก็คือในวงเล็บนะคะจะเป็นในรูปของการบวกส่วนตัวข้างนอกคือ a นั้นทำหน้าที่การคูณแจกแจงเข้ามานะคะ a เข้ามาคูณ b แล้วก็บวกด้วย a คูณ c เช่นเดียวกันนะคะในวงเล็บ a บวก b อยู่แล้วมี c อยู่ข้างนอกนะคะ c ก็แจกแจงเข้ามานะก็จะได้ เอ ซี บวกด้วย บี ซี นั่นเองอ่าโอเคนะคะนี่ก็ครบสมบัติการบวกและการคูณอ่าเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะข้อหนึ่งจงบอกสมบัติของจำนวนจริงที่แสดงว่าข้อที่หนึ่ง สองบวกสามเท่ากับสามบวกสองอ่าตรงนี้เรียกว่าสมบัติอะไรคะนักเรียนก็จะเห็นว่านะคะข้างซ้ายเป็นสองบวกสามข้างขวาเป็นสามบวกสองก็เกิดการสลับที่กันระหว่างตัวเลขใช่ไหมคะอืมอันนี้ก็เรียกว่าสมบัติการสลับที่ของการบวกอ่าเขียนสั้นๆว่าสลับที่การบวกนั่นเองต่อไปข้อที่สอง เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดสมบัติอะไรคะเจ็ดบวกกับศูนย์แล้วได้ตัวของมันเองแบบนี้เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของการบวกนะคะ งั้นเราก็จะท่องว่า เอกลักษณ์ของการบวกคือศูนย์นะคะ เอกลักษณ์ของการคูณก็คือหนึ่งอ่าตัวนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของการบวก ต่อไปข้อที่สาม ลบสี่บวกสี่เท่ากับศูนย์อ่าบวกกันแล้วออกมาเป็นเอกลักษณ์นี่เรียกว่ามีตัวผกผัน มีตัวผกผัน ของการบวก ซึ่งนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่านะคะมันเป็นจำนวนตรงข้ามกัน ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนะคะ เอาละต่อไปดูข้อที่สี่ อ่านักเรียนสังเกตนะคะว่า จำนวนที่ให้มา C A B เนี่ย มันก็เรียงกันตามตามปกติไม่ได้สลับที่กัน แต่สิ่งที่เปลี่ยนคืออะไร สิ่งที่เปลี่ยนก็คือวงเล็บนะคะ แสดงว่าเป็นเรื่องของการจัดหมู่นะคะ เป็นเรื่องของการจัดหมู่ เพราะฉะนั้นสมบัติของมันก็คือการเปลี่ยนหมู่ของการบวกนั่นเอง อ่าต่อไปข้อที่ห้า ห้าคูณด้วยหนึ่งส่วนห้าเท่ากับหนึ่งนะคะ ตัวนี้เมื่อคูณกันแล้วออกมาเป็นเอกลักษณ์ของการคูณอ่าก็เรียกว่าการมีตัวผกผันของการคูณนะคะ มีตัวผกผัน ของการคูณอ่าข้อสังเกตก็คือนะคะมันจะเป็นเศษส่วนกลับของตัวแรกใช่ไหมคะ จากห้าส่วนหนึ่งเป็นหนึ่งส่วนห้า เมื่อมาคูณกันก็จะออกมาเป็นหนึ่งนั่นเอง ต่อไปข้อที่หก ห้า เอ็กซ์ บวกสิบ เท่ากับห้าคูณกับในวงเล็บ x บวกสอง อ่าข้อนี้นะคะก็จะมีทั้งสมบัติการบวกแล้วก็การคูณผสมกันอยู่ นั่นเรียกว่าสมบัติอะไรเอ่ย สมบัติการแจกแจงนะคะ เช่น ถ้านักเรียนเอาห้าไปคูณ x ก็ได้ ห้า เอ็กซ์ พจน์แรก ห้าคูณสองก็เป็นสิบนะคะ แล้วก็ตรงกลางนั่นคือเครื่องหมายบวก อ่ะอันนี้ก็ตอบว่าสมบัติ การแจกแจง ข้อที่เจ็ด ห้าพายเป็นจำนวนจริง อ่าก็คือห้าคูณกับพายแล้วเป็นจำนวนจริง ข้อนี้เรียกว่าสมบัติอะไรคะ สมบัติปิด ปิดการอะไรเอ่ย ปิดการคูณนะคะ อ่าห้ากับพายก็เป็นจำนวนจริงทั้งคู่ คูณกันก็เป็นจำนวนจริงเหมือนเดิม เรียกว่าสมบัติปิดการคูณ อ่าต่อไปข้อที่แปด เก้าบวกแปดบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับเก้าบวกหนึ่งบวกแปดบวกสองข้อนี้สังเกตตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เรียงกันอยู่มีการสลับที่กันใช่ไหมคะ ก็คือการบวกจำนวนเยอะๆเนี่ยเราสามารถเอาเก้ามาบวกหนึ่งก่อนเป็นสิบ เอาแปดบวกสองก็ได้สิบ แบบนี้มันจะง่ายกว่า งั้นเราสามารถที่จะสลับที่ตัวเลขได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เรียกว่าสมบัติ การสลับที่ สลับที่การบวกนั่นเอง อ่า นี่ก็คือตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ ที่นักเรียนได้คิดพิจารณานะแยกแยะให้ถูกต้องในสมบัติต่างๆนะคะ ข้อที่สอง จงหาตัวผกผันการบวกและตัวผกผันการคูณของจำนวนจริงต่อไปนี้ เขาก็กำหนดจำนวนมาให้นะคะ อ่า ตัวผกผันการบวก A สมบัติเขาบอกไว้ว่ายังไง A บวกกับอะไร A บวกกับลบ A จะต้อง ได้ศูนย์ใช่ไหมคะ นี่คือผกผันการบวก เมื่อบวกแล้วได้เอกลักษณ์ของการบวก ตัวผกผันของการคูณก็คือถ้ามี A เนี่ย มันจะต้องคูณกับเศษหนึ่งส่วน A แล้วออกมาเป็น หนึ่งนะคะ ก็คือได้เอกลักษณ์ของการคูณ อ่า เพราะฉะนั้นจำนวนแรกนะคะก็คือหก ตัวผกผันการบวกคืออะไร อ่า จำนวนตรงข้ามของหกก็คือ ลบหกเป็นคำตอบค่ะ ถ้าเอามาบวกกันก็ออกมาเป็นศูนย์ อ่า ตัวผกผันการคูณล่ะ ก็แค่ กลับเศษกับส่วนใช่ไหม จากหกส่วนหนึ่งก็เป็น หนึ่งส่วนหก อ่ะ ก็เรียบร้อยได้มาแล้วค่ะ ต่อไปรูทสอง รูทสองก็เป็นจำนวนจริงเหมือนกัน ก็สามารถใช้คอนเซปต์เดียวกันได้นะคะ ซึ่งตัวผกผันการบวกนั้นก็จะออกมาเป็นลบ รูทสองนะคะ คือจำนวนตรงข้ามกัน ตัวผกผันการคูณก็คือเศษหนึ่งส่วนด้วย รูทสอง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปลบหนึ่งส่วนสี่นะคะ ตัวผกผันการบวกจำนวนตรงข้ามของมัน ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ถ้าของเดิมมีลบนะ ตัวผกผันการบวกก็จะต้องเป็นจำนวนบวกนั่นเอง ตัวผกผันการคูณเป็นยังไงอ่ะก็กลับเศษกับส่วนนะคะ จากลบหนึ่งส่วนสี่ก็เป็นลบสี่ส่วนหนึ่งนะ ลบสี่ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็นิยมเขียนเป็นแค่ลบสี่เท่านั้นนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ หนึ่งลบรูทสาม ตัวผกผันการบวกอ่ะทำยังไง คือ อันนี้ตามหลักการเบสิกเลยนะคะ ก็คือ ลบของจำนวนเดิมนะคะ ลบของจำนวนเดิม เมื่อเราแจกแจงเข้าไปเนี่ย มันจะออกมาเป็นลบหนึ่งบวกด้วย รูทสามนะคะ และที่นิยมเขียนเนี่ย เรามักจะเขียนตัวบวกนำหน้าก่อน ก็เป็นรูทสามแล้วลบหนึ่งนะคะ อ่ะก็อันนี้คือวิธีคิดวิธีทำมาเป็นทอดๆ แล้วก็สุดท้ายนั่นคือคำตอบสุดๆนะคะ อ่ะต่อไป ตัวผกผันการคูณอ่ะก็แค่กลับเศษกลับส่วน เพราะฉะนั้นก็ได้หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ รูทสามนะคะ เศษส่วนของตัวมันเองนั่นแหละ ต่อไปตัวผกผันการบวก ของตัวนี้นะคะ ก็ หลักการเดียวกันนะ ใส่ลบเข้าไปนะคะ ก็คือว่าเนื่องจากข้อนี้เนี่ยอาจจะมีความ ยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องเขียนให้ละเอียดนะ เพื่อนักเรียนทุกคนจะได้เกิดความเข้าใจ เมื่อเอาจำนวนลบเข้าไปนะคะ แจกแจงเข้าไป ลบจะเข้าไปที่ตัวเศษเท่านั้นนะคะ ไม่เข้าไปที่ตัวส่วนเนาะ อ่า ลบลบเป็นบวกหนึ่งนะคะ แล้วก็ลบ รูทสาม ตัวส่วนก็คือสองค่ะ อ่า แบบนี้ก็เรียบร้อย ตัวผกผันการคูณ อ่า กลับเศษกลับส่วน จากสองที่เป็นตัวส่วนก็มาอยู่เป็นตัวเศษนะคะ แล้วก็ตัวส่วน ก็คือลบหนึ่งบวก รูทสาม อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ งั้นวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสมบัติของจำนวนจริงนะคะ ซึ่งมีทั้งสมบัติการเท่ากัน ก็คือสมบัติการสะท้อน การสมมาตร สมบัติการถ่ายทอด และก็สมบัติการบวกและการคูณนะคะ ซึ่งก็มีหลายข้อด้วยกัน ถ้านักเรียนฟังแล้วยังไม่เข้าใจก็กลับไปฟังทบทวนใหม่ได้นะคะ อ่า โอเค ก็หวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์จากการรับชมรับฟังคลิปของครูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ กดติดตามด้วยนะคะ โอเค แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ